ได้พอดีครับ
เป็นเวทที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผมสิบเก้าได้ครับ
แล้วเรียกความมั่นใจวันวันนี้กลับคืนมาได้ด้วย
ครับผม
หลังจากที่ไม่ไม่ชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟ
สี่ไฟต์ วันนี้มาแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับ
แล้วอยากจะไอขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณนะผมขอบคุณเสี่ยหมองแล้วก็ขอบคุณพ่อเลี้ยงเสี่ยน้องที่ดูแลผมครับผมขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายครับผม
ครับครับครับ
ที่ให้ที่ครอบครัวดีครับผม
ครับผมครับ
ช่วยดูแลครับผม
ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่อ๊อฟ พี่อ๊อฟครับ เป็นไงบ้างครับ น้องวันนี้ลูกน้อง
ก็เราเราคิดว่าเราซ้อมดีที่สุดแล้วครับไฟนี้เราหวังจะมาแจ้งเกิด อ่าเพราะว่าน้องมันมาอยู่กับผมเป็นไฟที่สามครับ
ครับผม
คือมาอยู่สองไฟแรกร่างกายอาจจะไม่เข้าที่ แต่ไฟนี้ผมดูแลเช้าเย็นทุกวัน ก็คิดว่าเด็กแพ้ชนะเราไม่รู้ แต่ว่าเราว่าเราซ้อมดีที่สุดแล้วครับ ไฟนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจค่ายมวย เอฟ เอ กรุ๊ปอินไฟตายนะครับ ก็ฝากแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องทางบ้านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมทำต่อไปครับผมจะนำข้อบกพร่องวันนี้ เด็กมันจากต่อย ร้อยยี่สิบสอง วันนี้ลูดมาต่อย
ครับ
ร้อยสิบเก้า คิดว่าเรายังยังปรับยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ เราอาจจะ พยายามควบคุมน้ำหนักให้ดีกว่านี้ครับ ครับผม
ครับผมครับโอ